เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนหลอดไฟกันค่ะ มีหลอดไฟหน้าแล้วก็หลอดไฟเกียร์นะคะ ซึ่งลูกค้าเข้ามาบอกว่าให้เราเปลี่ยนหลอดไฟหน้าให้หน่อยเพราะหลอดไฟมันขาด เนี่ยเราเช็คหลอดไฟให้ลูกค้าแล้วนะคะ ปรากฏว่าหลอดไฟหน้าขาด แล้วก็มีหลอดไฟเกียร์ด้วย คลิปที่เราทำให้ดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสวิตช์ไฟเกียร์ ถ้าในกรณีที่ไฟเกียร์ทั้งหมดเนี่ยมันดับหายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ N เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่หายหมดเลย อันนี้เนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นที่สวิตช์เกียร์ ซึ่งสวิตช์เกียร์จะอยู่ตรงข้างบนสเตอร์หน้าถูกไหมคะ แต่ของรถคันนี้นะคะ ไฟเกียร์ N เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเขาติด มันขาดแค่เกียร์สี่อันนั้นบอกได้เลยว่าเป็นที่หลอดไฟขาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนตรงไหน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูก่อนนะคะ ว่าหลอดไฟเนี่ยมันขาดมันมีหลอดไฟอะไรบ้าง มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เกียร์ N ติด เกียร์หนึ่งติด เกียร์สองติด เกียร์สามติด เกียร์สี่ไม่ติดเห็นไหมคะนะแล้วเรามาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าไม่ติดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำแล้วไฟเกียร์เมื่อกี้เราให้ดูแล้วนะคะ เกียร์ N มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามติด มีเกียร์สี่เกียร์เดียวที่ไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนอย่างไร อันนี้เป็นของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะคะ แล้วเราจะบอกให้ฟังค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยหลอดไฟเขาจะเริ่มขาดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาไม่มีแบตเตอรี่ เรารู้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ รถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นรถหัวฉีด การที่รถไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย เวลาที่คุณเปิดกุญแจ มันจะไม่ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กร้อง มา เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าได้ยินเสียงไหม เปิด ไม่มีเสียงเลยค่ะ เปิดไมค์ไม่มีเสียงเลยค่ะ อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าอันตรายมากๆเลย เพราะว่ารถหัวฉีดถ้าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวอะไรอะไรเขาจะเสียตามมานะคะ ตอนนี้ที่เราเจอแล้วก็คือเรื่องของหลอดไฟขาดใช่ไหมคะ แล้วหลอดไฟเขานะคะ แสงไฟเขาหรี่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า เดี๋ยวเราจะให้ดูไฟเลี้ยว ทุกคนเห็นไหมคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยแทบจะไม่มีสีเลย หรี่มากๆเลยนะ แทบจะไม่มีสีเลย หรี่มากๆเลยนะคะ อันเนี้ยมันเกิดจากแบตเตอรี่ไม่มีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหลอดไฟกันค่ะ ไฟเกียร์กับไฟหน้าจะอยู่ที่จุดเดียวเลย เราจะถอดตรงนี้นะคะไปเริ่มถอดกันเลยค่ะ ถอดน็อตตั้งไฟก่อนนะคะ อยู่ข้างล่างเป็นน็อตเบอร์แปดค่ะ อ่ะ นี่ถอดหน้ากากสี่ตัวค่ะ แล้วเราก็เอาหน้ากากออกมาค่ะ มันจะมีเหล็กรัดหน้าไฟอยู่สองตัวนะคะ งัดออก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงหน้าไฟออกมาได้เลย อืมโอ้โห ขั้วไฟมันแตกเลยนะคะเนี่ย อาการนี้ต้องเปลี่ยนขั้วตัวนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหลอดไฟดูซิ อาจจะใช้ได้ ลองเปลี่ยนหลอดไฟดูนะคะ ไฟสูงไม่ติดค่ะ ไฟสูงไม่ติดนะคะ ด้วยเนื่องจากว่าขั้วมันหักไปหนึ่งขั้วค่ะ ต้องเปลี่ยนขั้วหลอดไฟหนึ่งขั้ว เราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะคะ โอเค ไฟหน้าติดแล้วนะ มาเรามาดูไฟเกียร์สี่ หนึ่งสองสามสี่ น่าจะเป็นอันนี้ อ่ะ ลองถอดออกมาดู โอ้ อ่ะ ลองเปลี่ยนนะคะ นี่ เห็นไหม อ่ะ ลองใส่ ปึ๊บ อ่ะ ดูกัน เกียร์ N เกียร์สี่ เกียร์สาม เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์ N
ว้าว ติดแล้ว
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนหลอดไฟ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้ลองกลับไปดูนะคะ ว่าหลอดไฟเกียร์ของคุณเนี่ยขาดไหม ถ้าขาดนะคะ คุณก็ไปทำการเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ยากเลยเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ ที่เราทำให้ดูนะ ส่วนใหญ่แล้วหลอดไฟเกียร์ที่จะขาดก็คือหลอดที่เป็นเกียร์สูงๆค่ะ อย่างเช่นเกียร์สี่ เกียร์สาม มันจะขาดบ่อย เพราะว่าเราใช้เกียร์นี้บ่อย โอเคนะคะ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูค่ะ การปฐมพยาบาลรถมอเตอร์ไซค์เบื้องต้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมตาพาซ่อมค่ะ